เกิดเหตุการณ์เครนถล่มนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่บนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกไฟฟ้าช็อต
คานปูนมันเกิดถล่มลงมาทับร่างของคนงานเสียชีวิต1รายบาดเจ็บสาหัสอีก1ราย
กว่า 2,780,000 คนทั่วโลกเสียชีวิตจากการทำงานหรือโรคที่เกี่ยวข้องในทุกๆ 15 วินาทีมีผู้เสียชีวิต 1 รายและมีผู้บาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิตถึง 375 ล้านคนต่อปี
ผมและกระทรวงแรงงานตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยในการทำงานและมุ่งลดการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าความปลอดภัยในที่ทำงานไม่เพียงแต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับแรงงานเองแต่ยังเป็นการรักษาทรัพยากรบุคคลที่เป็นกำลังหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแล้วคุณจะเข้าใจว่าเราปลอดภัยไปเพื่อใคร
เราต้องปลอดภัยเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวดูซ้ายดูขวาก่อนให้ดีๆแล้วมีหน่วยงานดูแลเรื่องความปลอดภัยเพราะผมอุ่นใจแล้วทำงานให้เต็มที่ครับ
นอกจากทำความสะอาดแล้วก็มีซ่อมไฟซ่อมก๊อกน้ำเคยโดนไฟดูดถ้าวันหนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุเราก็เสียรายได้ขาดโอกาสถ้ามีหน่วยงานที่มาดูแลเรื่องความปลอดภัยเราก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่
อาจจะมีเสี่ยงหน่อยแต่เราก็ต้องระมัดระวังอย่างเช่นการจราจรก่อนที่จะปล่อยรถให้ลูกบ้านออกไปอย่างกลางคืนเราก็ต้องดูแลความเรียบร้อย
เราพลาดอะไรขึ้นมาคือเราพิการได้เลยบางทีต้อง save ตัวเองมากขึ้นนะต่อคนข้างหลังเลยครับพี่เพราะว่าต้องเลี้ยงดูลูกแล้วก็พ่อแม่อะไรด้วย
ไม่ว่าคุณจะคำนึงถึงความปลอดภัยเพื่อใครแต่เราคำนึงถึงความปลอดภัยเพื่อคุณสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนหรือสสปท.ได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนทำงานเกิดแรงบันดาลใจและต่อยอดความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงโดยในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 36 ภายใต้แนวคิดสังคมไทยปลอดภัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่ความยั่งยืนมาร่วมสร้างวัฒนธรรมการป้องกันที่ยั่งยืนในสังคมตามระเบียบวาระแห่งชาติแรงงานปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดีไปด้วยกันสสปท.เพื่อความปลอดภัยของคนทำงาน